ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้ามีใครอยู่ ส่งเสียงหน่อยได้ไหม ฮะ นั่นเสียงคนเหรอ ดังกว่านี้ได้ไหม ดังขึ้นอีก อยากรู้ไหมว่าเราเป็นใคร อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ ทุกคนลองดูที่ป้ายชื่อของตัวเองสิ ใช่แล้ว เราคือก้อนเมฆ <laughs> ล้อเล่น เราคือสมดุล สวัสดี เราชื่อสมดุล เผ่าพันธุ์ของเรามาจากเวทีสิทธิเด็ก ครั้งที่ สามสิบสี่ ตัวของเราเป็นสีส้ม ซึ่งเป็นสีของเด็กและเยาวชน เพื่อนๆลองทายสิว่าเราเป็นตัวอะไรเอ่ย อะไรนะ ไม่ใช่ อะ เหมือนจะได้ยินถูกแล้ว เราคือกระต่ายที่มีกระดองเป็นเต่าทะเล กระต่ายเปรียบเสมือนเด็กที่มีนิสัยอ่อนโยน เคารพความคิดเห็นคนอื่น มีความคิดสร้างสรรค์ มีอารมณ์ขัน ให้ความร่วมมือกับคนอื่นเป็นอย่างดี และเป็นสัตว์สังคม เต่าทะเลเปรียบเสมือนสิ่งแวดล้อมที่รักในธรรมชาติ มีอายุยืนยาว มีความสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล และเป็นตัวที่ทำให้ระบบนิเวศมีความสมดุลและสมบูรณ์ขึ้นเป็นอย่างมาก เป็นไงล่ะ เก๋ละสิ ในเวทีสิทธิเด็กครั้งที่ สามสิบสี่ นี้ เรามีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สิทธิเด็กกับสิ่งแวดล้อม เราดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ และวันนี้เรายังเก็บภาพบรรยากาศต่างๆของทุกคน ตลอดระยะเวลา สามวันสองคืนในการดำเนินกิจกรรมเวทีสิทธิเด็กครั้งที่ สามสิบสี่ ร่วมกันสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อโลกใบนี้ที่ดีกว่า Good Balance Better World เริ่มด้วยวันแรก ก็เป็นวันแรกที่เราทุกคนได้มาเจอกัน สมดุลตื่นเต้นมากๆ และดีใจที่ได้เจอทุกคน สมดุลแอบมองทุกคนอยู่นะ หลายๆคนคงไม่รู้จักใครเลย มาด้วยความไม่รู้ สมดุลอยากเข้าไป make friend สุดๆ แต่ก็มีพี่เอสเธอร์กับพี่ฮาซิมที่คอยมอบความสนุกให้กับพวกเรา อย่างน้อยก็ละลายพฤติกรรมให้กับพวกเราได้ เราทุกๆคนก็ค่อยๆเริ่มคุยกันแล้ว สมดุลได้รู้จักเพื่อนๆเพิ่มขึ้นเยอะเลย เพื่อนๆมาจากหลายจังหวัด หลายภาคมาก และได้สอนภาษา เจ้าเหนือนาฮักขนาดเลยเจ้า ซุมคนอีสานงามโพดงามหลายเด้อ คนใต้ก็สวยไม่แพ้เพิ่น <laughs> อย่าว่าสมดุลนะ สมดุลเพิ่งฝึกมาเอง พอถึงช่วงกลางวัน พวกเราก็เดินทางไปเอ็มควอเทียร์ รถติดมาก สมดุลเผลอหลับด้วยแหละ <laughs> พอถึงงาน Child Safe and Friendly Environment ซึ่งตัวแทนเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศรวมตัวกันในกรุงเทพ เพื่อฉลองการเปิดตัวความคิดเห็นทั่วไปฉบับที่ ยี่สิบหก สิทธิเด็กกับสิ่งแวดล้อม วันที่สอง เราทำกิจกรรมกันที่โรงแรม สมดุลได้ฟังปัญหาและผลกระทบของสิ่งแวดล้อมจากพี่วิทยากร จากนั้นสมดุลได้แบ่งกลุ่มกับเพื่อนๆเป็นห้ากลุ่ม สมดุลเองก็ได้ไปอยู่กับเพื่อนๆทุกคนทุกกลุ่มเลยนะ กลุ่มที่หนึ่งด้านเศรษฐกิจ กลุ่มที่สองด้านสุขภาพ กลุ่มที่สามด้านการศึกษา กลุ่มที่สี่ด้านความรุนแรงและกลุ่มที่ห้าด้านการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ซึ่งเพื่อนๆทุกคนเก่งมากเลย และสมดุลเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆด้วยแหละ ดีใจมากเลยนะ ที่เห็นทุกคนได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจเพื่อสิทธิของเด็กและเยาวชนทุกคน
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ ลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงงอ้าวไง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 งง เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิบห้า ยาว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 สาวลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกัน หัวใจมักม
และสุดท้ายนี้ สมดุลขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วเจอกันใหม่ในเวทีสิทธิเด็กครั้งที่ สามสิบห้า บ๊ายบาย
สามสี่ยังไม่เรียบร้อยเลยจะไปสามห้าได้ไงสมดุล